สวัสดีครับ พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้พามาทำความรู้จักกับสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีในฐานะที่เป็นยาถ่ายพยาธิและใช้กันมาอย่างแพร่หลายครับ พันเก้าสมุนไพรเองก็เคยใช้ยาถ่ายพยาธิขนาดนี้เป็นประจำครับ ตอนสมัยเด็กๆ เพราะจะรอซื้อยาถ่ายพยาธิจากหน่วยเร่ฉายหนังขายยาที่เข้าไปหมู่บ้านปีละสองสามครั้งก็ไม่ทันการครับ แต่ว่าสมุนไพรชนิดนี้ไม่ได้มีดีแค่เป็นยาถ่ายพยาธิแค่นั้นครับ ยังมีสรรพคุณดีอย่างอื่นอีกมากมาย ทั้งเป็นยาขับเสมหะ ช่วยแก้กษัย และแก้อาการตกเลือดภายหลังคลอดบุตรได้ด้วยครับ สมุนไพรชนิดนี้คือมะเกลือครับ มะเกลือเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ครับ สูง สิบถึงสามสิบ เมตร มีเรือนยอดเป็นพุ่ม ผิวเปลือกลำต้นจะมีรอยแตกเป็นสะเก็ดเล็กๆสีดำครับ เปลือกด้านในจะมีสีเหลือง กระพี้จะมีสีขาว ส่วนแก่นจะมีสีดำสนิทครับ เนื้อละเอียด เป็นมันสวยงาม คนทางภาคอีสานนิยมเอาแก่นไปแกะเป็นพระเครื่องครับ ถิ่นกำเนิดของมะเกลือจะอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ โดยเฉพาะในไทยและพม่า ใบจะเป็นใบเดี่ยวขนาดเล็กครับ รูปไข่หรือรี เรียงสลับกัน โคนใบมน ปลายใบสอบเข้าหากัน ผิวใบเกลี้ยง มีขนอ่อนคลุมทั้งสองด้านครับ ผลหรือลูกมะเกลือจะมีลักษณะทรงกลมครับ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองเซนติเมตร ผิวเรียบเกลี้ยง เมื่ออ่อนจะมีสีเขียวครับ เมื่อผลเริ่มสุกก็จะมีสีเหลือง เมื่อสุกจัดๆเต็มแก่ก็จะมีสีดำครับ แล้วก็จะแห้ง ผลจะมีรสขมจัด เรามาดูสรรพคุณทางยาของมะเกลือกันครับ มะเกลือสรรพคุณทางยาหรือทางการแพทย์ที่รู้จักและแพร่หลายอย่างโดดเด่นมาตั้งแต่โบราณเป็นภูมิปัญญามาเนิ่นนานก็คือเราจะใช้เป็นยาถ่ายพยาธิครับ โดยการใช้ผลมะเกลือดิบๆมากินสดๆครับ หรือว่าจะลดความขมโดยการเอามาจิ้มเกลือแล้วกินก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งจะถ่ายพยาธิได้หลายชนิด เช่น พยาธิเส้นด้าย พยาธิตัวกลม พยาธิตัวตืด พยาธิปากขอเป็นต้นครับ นอกจากจะใช้ผลแล้วยังใช้แก่นและรากมาต้มดื่มใช้เป็นยาถ่ายพยาธิได้เช่นกันครับ สรรพคุณอื่นก็ได้แก่ ใช้เป็นยาแก้กระษัย โดยใช้เปลือกมาต้มน้ำดื่มครับ และยังช่วยแก้อาการเบื่ออาหารได้ด้วย ช่วยขับเสมหะ โดยใช้เปลือกต้นมาเคี้ยวกลืนกินน้ำ เหมือนเราเคี้ยวหมากฝรั่งครับ แล้วก็คายทิ้ง หรือจะนำมาต้มน้ำดื่มก็ได้เช่นกันครับ แก้อาการตกเลือดหลังจากคลอดบุตรครับ โดยการใช้ใบมาตำแล้วคั้นเอาน้ำ ผสมกับเหล้าขาวนิดหน่อย แล้วดื่มครับ แก้ลม แก้อาเจียน และอาการหน้ามืดครับ โดยการใช้รากมะเกลือมาฝนกับน้ำซาวข้าว แล้วกินครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สรรพคุณดีๆของมะเกลือที่พันเก้าสมุนไพรนำมาฝาก พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆ ที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ